สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคำหวานไม่มีประโยชน์แจ๊สเซอร์ไพรส์เมียปลื้มหนักขอบคุณที่รักกันตอบแทนศรีภรรยาแห่งชาติแจ๊สชวนชื่นความรักที่มีต่อแจง แจงจิตภรรยาไม่เคยเปลี่ยนล่าสุดวันเกิดเมียแจ๊สโพสต์คลิปเซอร์ไพรส์ขณะพาไปเปิดตู้ให้ของขวัญเมียขณะพาไปเปิดตู้ให้ของขวัญจนเมียปลื้มหนักเสียงสองเสียงสามก็มาพร้อมแคปชั่นถึงเมียสุดซึ้งว่า Happy Birthday นะเมียพูดไรหวานๆมันคงจะไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะการกระทำกันดีกว่าแก่อีกปีแต่รักที่มีให้เธอนั้นยังเหมือนเดิม อยู่ Happy Birthday กันจนตายเลยนะรักเสมออีแจงโดยได้ทั้งกระเป๋ารองเท้าแบรนด์เนมเมียแอบแซวถามว่าทำไมเศรษฐกิจไม่ดีเหรอแต่ก็ชอบนะเพราะเป็นสิ่งที่อยากได้โดยเพื่อนๆในวงการเข้ามาคอมเมนต์แซวหวานเจี๊ยบว่าน่ารักขณะที่ดีเจต้นหอมศกุนตลาคอมเมนต์แซวว่าเสียงเมียเป็นอะไรตอแหลตอแหลด้านแจงภรรยาก็โพสต์คลิปสามีเซอร์ไพรส์พร้อมทั้งปล่อยมุกตลกแคปชั่นแอบหวานบอกรักสามีด้วยว่ามันกำลังดีอยู่แล้วพอตอนท้ายนี่ขึ้นเลยขอบคุณที่รักกันนะคะพร้อมทั้งเผยภาพอบอุ่นครอบครัวใหญ่และคนที่รักขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะแจงได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณมากๆนะคะขอให้พรทั้งหมดกลับไปหาทุกท่าน100เท่าเลยนะคะเป็นวันเกิดที่อบอุ่นมากได้อยู่กับครอบครัวกับคนที่รักขอบคุณพี่ส้มที่ดูแลน้องด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ